โอ้โหเลือดกระเด็นถึงหู เอาสองตัวแล้วกัน โอ้โหมันโหดไปหรือเปล่านี่จัดไป3แล้ว ว่องไวและแม่นยำมือคำไม่เคยพลาด มันจ้าซะเหลือเกิน มันจ้าซะเหลือเกิน โอ้โหเลือดกระเด็นถึงหู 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 ไม่ได้แดกหรอก